สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะพี่น้องครับ ผม ลุงธัชให้โชคนะครับ วันนี้ผมมาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกา และวันนี้ครับจะพามาดูครับวิ่งบนตัวเดียวชน4สูตรพี่น้องครับผมชน4สูตรใน4สูตรนี้จะมีตัวหนึ่งอยู่ในหลักร้อยนะครับสูตรนี้จะอยู่ในหลักร้อย ปกติจะเป็นร้อยบนตัวเดียวนะครับเน้นร้อย ผมเขียนว่ามาร้อยบ่อยนะครับมาร้อยจะยืนที่หลักร้อย สูตรนี้นะครับ แล้วใน4สูตรนี้ถ้ามาอย่างละ1ตัวแล้วผมจะตัดด้วยเลข มาครบ3ตัวบน มาครบ3ตัวบนผมวางไว้6ตัวพี่น้องครับมาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจาก ลุงธัชให้โชคโอเคครับ ทีนี้ฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำเลย เรามาดูกันครับ ไปเลยสูตรที่1พี่น้องครับ ผมจะใช้สูตรนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับผมเรียงมาไม่ถูกผม จะใช้ตัวนี้ขึ้นก่อนเพราะตัวนี้จะอยู่ในหลักร้อยมาครับ8คูณ110ครั้งที่4บวก110ครั้งที่4พี่น้องครับแล้วคูณด้วย8แบบนี้นะ เอา8มาคูณ2บวก9เป็น1เท่ากับ8คูณ1ได้8นะครับตัวแรกของเราจะได้วิ่ง8และจะอยู่ในหลักร้อยสำหรับสูตรนี้ มาครับสูตรที่2เลยครับ9คูณร้อยบนบวกร้อยที่4 9คูณร้อยบน9 4 36มาบวกด้วยร้อยที่4 6บวก2นะครับได้8สูตรที่2ก็ได้8เหมือนกับสูตรนี้ครับ สูตรที่3เลยครับ8คูณ110บนทีนี้8คูณ110บน4บวก7เป็น11เท่ากับ8คูณ1เป็น8โอ้โหได้แต่8ทั้งนั้นเลย มาสูตรที่4ครับ1 2 3 4 9คูณหน่วยบนบวก10ล่าง9คูณหน่วยบน 9 8 7 12เอา2มาบวก2มาบวก10ล่างนะครับเท่ากับ2บวก9เป็น11งวดนี้ได้แค่8กับ1พี่น้องครับ เลข4สูตร มีอยู่แค่8กับ1ส่วนเลข6ตัวมาครบพี่น้องครับ2คูณหน่วยครั้งที่4 2คูณหน่วยครั้งที่4 2คูณ1เป็น2บวกด้วย10หน่วยบน2บวก7ได้9ครับ9บวก8ได้17ครับ เราจะได้7ก็ยืนไปเลยครับ7 8 9 0 1 2วิ่งของเราได้8กับ1พี่น้องครับถ้า8กับ1มา แสดงว่ามันซ้ำกันในนี้ถ้ามันถูกหมดมันจะหายไป1ตัวใช่ไหมครับ เมื่อมันหายไป1ตัวเรามาดูในสูตรนี้ครับถ้า6ตัวมันมาครบ เราได้และ8กับ1พี่น้องครับเรายืนที่8กับ1พอมาดูในนี้มี8กับ1เพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่กี่ตัวครับ8 1 2 8 1 0 8 1 9 8 1 8 8 1 7 8 1 1ได้อยู่แค่นี้ครับงวดนี้8กับ1มีในวิ่ง เรามายืนใส่ใน6ตัวนี้ เราจะยึดที่8กับ1วิ่งชนหมดเลยครับ8 1 2 8 1 1 8 1 0 8 1 9 8 1 8 8 1 7ได้แค่6ตัวครับ6ตัวและมันออกอะไรครับ เราคำนวณจาก1กันยานะ มาใช้คือตัวนี้พี่น้องครับ320812มา8มา1มา2นี่ตัวที่มันมา 8 1 2ถูกวิ่ง8วิ่ง1ถูก8 1 2มาครบ3ตัวบนโอเคครับดูงวดต่อไปเลยครับ8คูณ110ครั้งที่4มาต่อครับพี่น้องครับผมบอกผิดนะเมื่อกี้ครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่1ที่จะอยู่ในหลักร้อยนะครับใช้สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ไม่ใช่ขออภัยครับสูตรนี้จะมาที่หลักร้อยเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มสูตรจากสูตรนี้9คูณ100บนพี่น้องครับ 9 8 7 12 2มาบวก100ที่4 2บวก0ได้2สูตรที่1ที่จะมาในหลักร้อยคือเลข2วันนี้พี่น้องครับ8คูณ110บนทีนี้8คูณ110บน8บวก1เป็น9 8 9 72ชนที่เลข2อีกแล้วครับ9คูณหน่วยบนบวก10ล่าง9 2 18 8บวก4เป็น12อ้าว2อีกแล้วพี่น้องครับอ้าวอีกแล้วมีแต่2ทั้งนั้นเลย สูตรที่4เป็นสูตรสุดท้ายครับ8คูณ110ที่4 110ที่4บวกกันเป็น5 0บวก5ได้5เอา8มาคูณ8 5 40นี่นะครับสูตรที่4 8 5 40ก็จะได้0อ่ะได้อยู่แค่นี้เหมือนกับงวดนี้เป๊ะเลย วิ่งตัวเดียว4สูตร มีเลขอยู่2ตัว คือ2กับ0แบบนี้ก็แสดงว่า มันเลขซ้ำกัน ในนี้มันถูกตัวเดียวกันทีนี้ ถ้าเราจะใช้2ตัวโต๊ดเหมือนงวดนี้นะครับอันนี้เราก็จะได้2ตัวโต๊ดโต๊ด8 1จบเลยแต่มันได้10ชุดแต่ถ้าเรามาตัด ใน6ตัวมาครบมันก็จะเหลือน้อยลง เรามาดู6ตัวมาครบ3ตัวบนพี่น้องครับ2คูณหลักหน่วย ครั้งที่4บวก10หน่วยบน2คูณหน่วยครั้งที่4นะ2คูณ7เป็น14 4มาบวก1เป็น5 5บวก2เป็น7เราจะได้ตัวแรกก็คือ7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2 7 8 9 0 1 2เราจะยืนที่2กับ0เป็นหลักนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันมีแค่2กับ0แล้วทีนี้ตัวที่เราจะ มาเน้นใน6ตัวมาครบก็จะเป็น0กับ2ตัวนี้ เราจะได้0ไหน2ไหนครับมาดูครับเราจะได้0 2 2 0 2 1 0 2 0 0 2 9 0 2 8 0 2 7ตัวนี้ครบเลยครับ ได้แค่นี้ เมื่อมาชนกันหมด โอเคพี่น้องครับมาดูครับมันออกอะไรครับคำนวณจาก16กันยาใช้1ตุลาครับ727202พี่น้องครับ วิ่ง2กับ0 4วิ่ง4ตัว วิ่งบนตัวเดียว4สูตรได้2กับ0เลขมาครบ7 8 9 0 1 2ก็จะมา0กับ2ตัวนี้ครับเนื่องจากมันเลขเบิ้ลนะครับ2มันก็ออกมา2ครั้งนี่ ก็จะได้2 0 2ในนี้ก็จะถูก0 2 2 0โอเคครับถูกมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ16ตุลาใช้1พฤศจิกายนนะ9คูณ100บนบวก100ที่4 9คูณ100บน9คูณ2 18 8มาบวก6เป็น14วิ่งตัวเดียวเน้นหลักร้อยคือได้เลข4 8คูณ110บน4 8คูณ110บน2บวก0ได้2 8คูณ2เป็น16ได้วิ่ง6 9คูณหน่วยบนบวก10ล่าง9คูณ2เป็น18 18บวก6เป็น24ได้4สูตรสุดท้ายครับ8คูณ110ที่4 110ที่4 6 6บวก1เป็น7 8 7 5 16เลข4สูตรพี่น้องครับ ได้เลขอยู่2ตัวทุกงวดเลยตั้งแต่ออกมานี่ก็ได้8 8 1นี่ก็ยิ่งหนักเลย8อยู่3ตัว มางวดนี้2อยู่3ตัวมางวดนี้4อยู่2ตัว6อยู่2ตัว มาดู3ตัวมาครบครับ6ตัวมาครบ2คูณหน่วยครั้งที่4บวก10หน่วยบน2คูณหน่วยครั้งที่2คูณ5เป็น0 0มาบวก0ได้0 0มาบวก2ได้2เราจะได้ตัวแรกคือ2บวกอีก1คือ3คือ4คือ5คือ6คือ7 2 3 4 5 6 7เอานี้มาชนในนี้ อันนี้มีแค่4กับ6เราจะยืนที่4กับ6เป็นหลัก เราก็จะยืน4 6 7 4 6 6 4 6 5 4 6 3 4 6 4 4 6 3 4 6 2ก็จะได้อยู่แค่นี้และมันออกอะไรพี่น้องครับ9 3 1 4 4 6ได้4กับ6มาออก4 4 6ก็จะถูก4กับ6ตัวนี้ อันนี้คู่ชุด ผมลืมบอกไปพี่น้องครับถ้าเราจับคู่ชุด2ตัวจะได้88กับ1881จะได้อยู่3หางวันนี้ สรุป2ตัวบนไม่ถูกครับไปเข้าชุดโต๊ดเนื่องจาก8อยู่ในหลักร้อย มางวดนี้ครับเราจะได้2002และ22ออก02เราถูก2ตัวบนและ จุดโต๊ด มางวันนี้ครับชนที่4 6 6 4 4 4 6 6ได้อยู่4หาง ถูก4 6มาเข้าชุด4 4 6 4 4 6มันซ้ำกันนะครับโอเคครับ มาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับ งวดปัจจุบันเลย9คูณร้อยบนบวกร้อยครั้งที่4 9คูณร้อยบน9 4 36 6มาบวก2ได้8 8คูณ110บน8คูณ8เป็น64สูตรที่3ครับ9คูณหน่วยบนบวก10ล่าง9 6 54มาบวก10ล่าง4บวก4เป็น8 8ค่อนข้างจะชัวร์แล้วครับผมว่ามาแน่ เพราะมันชนกันอีกแล้ว มาดูตัวที่4ครับตัวสุดท้ายครับมันจะได้เลขอะไรครับ8คูณ110ที่4บวก110ที่4 2บวก7ได้9ครับเอา8มาคูณ9 8 9 72โอ้โห งวดนี้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำพี่น้องครับแต่ถ้าแบบนี้ผมว่า8มาแล้วแหละ มันชนกันที่8งวดนี้4สูตรมาครบแล้วครับถ้าใช้ชุดนี้เราก็จะได้3ตัวโต๊ดแล้ว มีแค่4 8 2เท่านั้น ในนี้ถ้ามันเดินอย่างเก่านะถ้าสูตรเดินนะ ต้องมีข้อแม้นะครับถ้ามันสูตรมันเดินมันถึงจะถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะพี่น้องนะ ขอให้เข้าใจตรงนี้สำหรับคนที่จะเอาไปใช้ไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกงวดถ้าสูตรมันหยุดเดินมันก็จะผิดทันทีเลยนะ ต้องดูที่สูตรด้วยว่ามันจะเดินหรือเปล่านี่แหละสำคัญเพราะเราไม่อาจที่จะรู้ได้ มาครับ มาดู6ตัวมาครบทีนี้พี่น้องครับมันจะได้เลขอะไรครับ2คูณหลักหน่วยครั้งที่4บวก10หน่วยบน2คูณหน่วยครั้งที่4 2คูณ4เป็น8 8มาบวก4เป็น12บวก6เป็น18เอาแล้วพี่น้องครับ ใช่ไหมผมขอทวนอีกครั้ง2คูณหน่วยที่4บวก10หน่วยบน2คูณหน่วยที่4 2 2เป็น4 2 2เป็น4มาบวก8 2 2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12อ้าวมันยังไงเนี่ย แสดงว่าผมเขียนตัวนี้ผิดพี่น้องครับ มาดูสูตรที่4ใหม่อ่ะผมให้ดูชัดๆ2คูณหลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย10หน่วยบน อันนี้6ตัวมาครบเนาะ ผมไม่เขียนชิดกันไป2คูณหน่วยที่4บวก10หน่วยบน2 2เป็น4 4มาบวก4เป็น8 8บวก6เป็น14เราจะได้4นะครับ6ตัวมาครบตัวแรกคือเลข4บวก1คือเลข5บวก1คือเลข6บวก1คือเลข7บวก1คือเลข8บวก1คือเลข9ทำไมมันเป็นอย่างนี้พี่น้องครับ ถ้าในนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ถูกในนี้จะมีผิด1ตัว หรือถ้าในนี้มาถูกหมดในนี้จะผิด1ตัว เนื่องจากในนี้มันไม่มี2พี่น้องครับถ้ามันมี2นี้ผมจะมั่นใจมาก แต่เนื่องด้วยมันไม่มี2ในนี้ มันจะมี4กับ8แต่ผมว่า4กับ8มาแล้วแหละพี่น้องครับ ถ้าแบบนี้เนาะ8นี้ค่อนข้างจะชัวร์ครับผมว่า แต่ในนี้มันไม่มี2แต่4มันมีถ้ายืนที่8กับ4เนาะ เราจะยืนได้ไหมงวดนี้ มีใครชอบไหมครับ8กับ4ถ้าตามสูตรมาชนนี้มันจะชนที่8กับ4มาครับผมจะจับชุดนี้ให้ดูก่อนนะครับมันได้ตัวไหนมั่งภายใน4ตัวนี้มันก็จะมีแค่8 4 8นะพี่น้องครับตัวแรกก็คือ8 4 8 8 4 2 8 4 8 4 8 8 4 2แล้วก็4 8 2มันก็ครบแล้วนี่พี่น้องครับมันก็มีอยู่ในนี้แหละเนาะ4 4 8 4 8 8 8 2 4หรือจะเบิ้ล อีกไหมพี่น้องครับ8จะมาอีกซ้ำอีกเหมือนงวดนี้ไหมงวดนี้มันมี4 2ครั้งงวดนี้มันได้8อยู่2ตัว ถ้ามันมามันก็ได้แค่นี้นะครับถ้าจับชนพี่น้องครับมาทีนี้ก็จะได้ ถ้าในนี้ในกรอบนี้นะครับใน4ตัวผมจับชนได้แค่นี้8 4 8 8 4 2 4 2ต่อไปผมจะจับ2ตัวบนนะครับทีนี้จะเอาในชุด4ตัวนี้ก่อนนะครับเราจะได้กี่ตัวเรามาดูกันพี่น้องครับตัวแรกก็คือ8 4แล้วก็4 8 8 4 4 8 8 2 2 8 8 2 2 8 4 2 2 4ถ้าเราใช้ใน4ตัวนี้จะได้อยู่แค่นี้ครับ นี่นะใช้ในกรอบนี้นะ ถ้าใช้อยู่ในกรอบวิ่งตัวเดียว4สูตรนี้เราได้อยู่แค่นี้3ตัวบนได้อยู่แค่นี้ครับหรือพี่น้อง จะชนแบบไหนก็สุดแล้วแต่พี่น้องมันได้อยู่แค่นี้ ตัวนี้ก็จะได้อยู่แค่นี้ ผมว่า8ถ้า8มามันก็จะมีแค่นี้ที่ชุด8นะครับเนี่ยมีอยู่แค่4ตัวนี้ผมมั่นใจว่า8มันน่าจะมาแล้วแหละงวดนี้ ถ้า8มาต่อไปจะอยู่ในกรอบนี้นะครับผมจะชนที่8กับ4ถ้า8มา2มันไม่มีในนี้ ถ้า2มาแสดงว่าสูตรนี้มา2ตัวครับผมจะยึดเลยครับ8 4 5ต่อไปในกรอบนี้นะครับพี่น้อง8 4 5 8 4 6 8 4 7 8 4 8 8 4 9 8 4 5 8 4 6 8 4 7 8 4 8 8 4 9 8 4 4เอาตัวเบิ้ลหน่อยหนึ่งนะครับกันไว้8 4 4 8 4 8 8 4 8ได้แล้ว 488ถ้าจะมาเบิ้ลตัวนี้ก็848ตัวนี้ได้แล้วโอเคพี่น้องครับถ้ามาชนในชุดนี้จะได้แค่นี้ครับ จะได้แค่นี้ ผมว่าครอบคลุมแล้วแหละ4 8 5 4 8 6 4 8 7 4 8 8 4 8 8ครบแล้วแหละ ถ้ามันไม่ครบถ้าผมจับพลาดพี่น้องก็เอาลองชนกันดูถ้าใครจะไปใช้นะ โอเคพี่น้องครับมันได้แค่นี้ถ้า6ตัวมาครบงวดนี้ได้ยืนที่8กับ4จะได้อยู่แค่นี้ ส่วนมันจะมาไหมผมไม่อาจจะบอกได้นะครับอยู่ที่พี่น้องแล้วนะ การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องอย่างเดียวผมมีหน้าที่ หาวิธีทำและทำให้ดูเท่านั้นนะ ทำให้ดูเท่านั้นนะครับมันไม่อาจที่จะมา จริงหรือไม่จริงอันนี้บอกไม่ได้เลยครับ ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าครับมาพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินมาถึงแค่นี้พี่น้องครับ สูตรนี้คงจะเดินมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันผมลุงธัชให้โชค อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยยิ่งดีขอบพระคุณมากครับขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับสุดท้ายท้ายสุดและขอให้3ตัวแตก2ตัวแตกโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราที่รับชมทางช่องลุงธัชอยู่ทุกๆคนครับขอให้โชคดีถูกเย็นนี้นะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ